<laughs> ก็ไม่ไม่คิดว่าจะลงต่อขนาดนั้นจริงๆ เพราะว่าถ้า Impact มันต้องไปตั้งแต่วันที่ X แล้วเนาะก็คือวันที่ สิบเก้า อย่างน้องจอยบอก แต่ สี่ ตัวรวมกันเมื่อวาน Gulf Advance InTouch แล้วก็มี True ด้วยรวมกันก็เท่ากับ
อืม
สิบ จุดนะ เพราะฉะนั้นตลาดเมื่อวานเอ่อลบแค่ หก เอง แต่ว่าเมื่อวานไม่มีประเด็นอะไรนอกจากเอ่อไม่รู้ว่าคือไม่รู้จริงน้องจอย แต่แต่จะมีมุมนึงนะคะก็คืออาจจะมีว่า เอ่อลูกค้าบางท่านที่สมมุติว่ามี Gulf หรือ InTouch ในในพอร์ต Margin ในพอร์ต Margin
อืมอืมอืม
ทีนี้ก็อาจจะต้องคิดว่าคือคือถ้าถือไปไม่ต้องปิด position ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยหุ้นเขาโดนโดนแปลงไปโดยปริยายอัตโนมัติตามสัดส่วนแหละ แต่ว่ากำลังซื้อของลูกค้าคนนั้นอะไม่รู้เพราะว่าจำนวนหุ้นเรารู้อยู่แล้วว่าจะเป็นเท่าไหร่แต่เราไม่รู้ราคา เราไม่รู้ราคาบนกระดานนะวันเปิดอะราคาจะเป็นเท่าไหร่ มันก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ตรงพอร์ตมา